กิจกรรม ISAN สองพันยี่สิบ นะฮะก็เป็นกิจกรรมที่ทางทางทาง Audax ก็ร่วมกับ เครือข่ายจักรยานทางไกลอีสานเนี่ยก็ วางแผนกันมานานแล้ว แล้วก็ ลุ้นว่าจะได้ จัดได้กันได้เมื่อไหร่ แล้วก็ในที่สุดก็ ทางอีสานก็สามารถรวมเครือข่ายกันได้เรียบร้อยทั่วทุกภาคทั่วทุกจังหวัดในภาคอีสาน ซึ่งก็เป็นเอ่อเป็นเป็นเรื่องที่แบบว่าน่าตื่นเต้นมาก แล้วก็ ในในฐานะที่เราดูแล เครือข่ายจักรยานทางไกลทั่วประเทศไทยเราก็รู้สึกว่า จริงๆอีสานมีศักยภาพมากๆ แล้วก็เป็นเป็น เป็นที่ที่อ่า แม้กระทั่งคนไทยโดยทั่วไปบางคนก็อาจจะยังไม่เคยปั่นหรือไม่เคยรู้จักที่อีสานโดยรอบเลยอะไรเงี้ยแล้วก็นี่เป็นเนี่ยเป็นโอกาสอันดีที่อันหนึ่งที่ที่นักหนึ่งนักปั่นจักรยานทางไกลจะได้ จะได้มา วนรอบอีสานเต็มๆหนึ่งรอบ แล้วผมก็เชื่อว่าประสบการณ์ที่ได้จากการปั่นรอบอีสานเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะทำมันจะหนึ่งมันจะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนแน่นอน แล้วก็เชื่อว่ามันจะ มันจะเปลี่ยนประเทศไทยได้ ไม่มากก็น้อยว่าแต่ละคนที่มาเนี่ยก็ไม่ใช่คนธรรมดาทั้งนั้นมีมีมีศักยภาพมีมีหน้าที่การงานมี ความรู้มีอะไรซึ่งซึ่งและที่สำคัญก็คือพร้อมที่จะน้อมตัวเองสู่พื้นดินพร้อมที่จะพร้อมที่จะทำตัว สมถะที่สุดนี่คือบุคคลที่มีศักยภาพแล้วเป็นบุคคลที่ที่น่าเคารพน่านับถือทุกคนนี่คือเพื่อน Audax ของผมนะนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากเรายังเรายังทำงานกับเรายังทำกับ Audax อยู่นี่คือสิ่ง สิ่งที่เรา รู้สึกแล้วสิ่งที่ผมรู้สึกและสิ่งผมเชื่อว่าผู้จัดทุกคนก็รู้สึกนี่คือนี่คือกำไรชีวิตที่เราได้รู้จักคนพวกพวกทุกคนนะครับ